ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 25,000 ท่านในเทคไลน์นี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับในค่ำคืนนี้เป็นช่วงเวลาค่ำที่ผมเรียนว่าเป็นช่วงเวลาค่ำที่เป็นมงคลเพราะผมจะนำเอาเหรียญสำคัญต่างๆ มารีวิวอย่างต่อเนื่องนะครับ และเหรียญนี้ FC ทุกท่านรู้จักกันดี หลายท่านมีเหรียญนี้หลายท่านไม่มีเหรียญนี้หลายท่านไม่รู้จักเหรียญนี้เลย นี่คือเหรียญ1 บาท 75 พรรษา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับหรือสมเด็จย่า ซึ่งขณะนั้นพระองค์มีพระชนมายุ 75 พรรษานะครับในปี 2518 นะครับเหรียญนี้สามารถใช้นะครับในระบบได้ด้วยในสมัยก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมคิดว่าไม่มีใครนำออกมาใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นอกจากจะเป็นเหรียญนะครับที่ระลึกแล้วยังสามารถหมุนเวียนได้ด้วยดังนั้นนะครับเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่เข้มขลังด้วยพระบารมีของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งเป็นพระบรมราชชนนีในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ <coughs> และในหลวงรัชกาลที่ 8 ซึ่งนับว่ามีความเข้มขลังและคมชัดในรายละเอียดมากๆและนอกจากนั้นพระองค์ยังทรงเป็นพระบรมราชชนนีในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับ ซึ่ง ทั้งนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าและก็ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 8 และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับ จะทรงประทับ ทุกๆพระองค์จะทรงประทับอยู่ที่สวรรคาลัยก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าดวงพระวิญญาณของทุกพระองค์จะทรงมรมาเห็นประสงค์นิกรชาวไทย มีความสุขต่างพระองค์ทุกพระองค์ต่าง ก็น่าจะทรงสมนัตเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเป็นแบบอย่างของแผ่นดินไทยในการทรงงานในด้านธรรมชาตินะครับ และสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะพระองค์นั้นทรงมีพระตำหนักที่ประทับที่เด่นชัดและรู้จักกันดี คือพระตำหนักตอยตุงราชนิเวศนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่นะครับประทับของพระองค์ท่านนะครับ นี่คือสุดยอดแห่งพระบรมราชชนนีนะครับ และฉลองพระองค์นั้นเป็นฉลองพระองค์ น่าจะเป็นลักษณะของฉลองพระองค์เครื่องแบบนะครับ เครื่องแบบเต็มยศสำหรับพระองค์ท่านนะครับ ทรงผินพระพักตร์เยื้องซ้ายไปที่เหรียญและทรงแย้มพระสรวลนะครับ สุดยอดแห่งความเข้มขลังและทรงสวมพระมาลาด้วยนะครับ พระมาลาทรงอ่อนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระมาลาส่วนพระองค์นะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้เหรียญนี้แม้จะมีร่องรอยการผ่านประสบการณ์บ้าง แต่ผมเชื่อมั่นว่ายิ่งทำให้เหรียญมีความคมชัดและเข้มขลังในรายละเอียดมากๆนะครับ ฝาก FC ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อข้อมูลเหรียญสำคัญนี้ ไปยัง FC ท่านอื่นอย่างกว้างขวางนะครับ อีกสักครู่หนึ่งผมจะให้ชมด้านหลังว่าเป็นอย่างไรนะครับ และตรงขอบด้วยขอบคุณมากนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ชมขอบด้านนอกของเหรียญนี้นะครับ เป็นฟันเฟืองที่แบบนี้นะครับ ด้านหลังเหรียญนี้มีรอยเปื้อนมากๆ ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ แต่ยิ่งทำให้ความเข้มขลังมากขึ้นนะครับ จารึกข้อความ21ตุลาคม2518นะครับ ประเทศไทย 1 บาท และมีตาประจำพระองค์ สวศรีสังวาลอยู่ตรงกลางเป็นรูปดอกบัวนะครับ งดงามและเข้มขลังด้วยพระบารมีของสมเด็จย่าหรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอย่างยิ่ง ครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะได้หยุดการ stream live นี้นะครับ ขอบคุณทุกสิ่งมากนะครับ ครับขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะ stream ไลฟ์นี้นะครับให้นะครับเลิก stream ไลฟ์นี้นะครับแล้วก็ให้เป็นวิดีโอในช่องของเรานะครับ รายการต่อไปช่วงต่อไปจะเป็นการรีวิวในส่วนของงานพระเครื่องนะครับ วันนี้งานเหรียญนะครับ ผมรีวิวเท่านี้ก่อนต่อไปเป็นรายการพระเครื่องนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้มากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ